CGNTV.
ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life นะครับในเช้าวันนี้ครับผมอาจารย์กนก ลีฬหเกรียงไกรศิษยาภิบาลคริสตจักรกิจการพระคริสต์ธนบุรีนะครับ วันนี้เช้าเราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมอพยพบทที่ 29 ข้อ 1 ถึง 9 ครับ
อพยพ บทที่ 29 ข้อ 1 ถึง 9
ต่อไปนี้คือสิ่งที่เจ้าจะทำเพื่อชำระตัวพวกเขาให้บริสุทธิ์ เพื่อพวกเขาจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา คือจงเอาโคหนุ่มตัวหนึ่ง และแกะตัวผู้สองตัวซึ่งปราศจากตำหนิ ขนมปังไร้เชื้อ ขนมไร้เชื้อคลุกน้ำมัน และขนมแผ่นบางไร้เชื้อทาน้ำมัน ขนมเหล่านี้จงทำด้วยแป้งข้าวสาลีอย่างดี และจงใส่ขนมเหล่านี้ไว้ในกระบุงเดียวกัน จงนำมาพร้อมกับโคตัวผู้ และลูกแกะตัวผู้สองตัว จงนำอาโรนและบรรดาบุตรของเขาไปที่ประตูเต็นท์นัดพบ และจงชำระตัวเขาทั้งหลายด้วยน้ำ จงสวมเสื้อตำแหน่งของปุโรหิตให้อาโรน คือเสื้อยาวกรอมเท้า เสื้อคลุมที่เข้ากับเอโฟด เสื้อเอโฟดและทับทรวง และผูกสายของเอโฟดที่ทออย่างประณีตให้แน่น จงโพกผ้ามาลาที่ศีรษะของอาโรน และจงสวมมงกุฎบริสุทธิ์ทับผ้ามาลา จงเอาน้ำมันเจิมเทลงบนศีรษะของเขา และเจิมตั้งเขาไว้ จงนำบรรดาบุตรชายของเขามา และสวมเสื้อยาวกรอมเท้าให้ แล้วจงคาดเอวอาโรนและบรรดาบุตรของเขาด้วยสายรัดเอว และจงคาดหมวกให้พวกเขา แล้วเขาก็จะเป็นปุโรหิตตามกฎเกณฑ์เนืองนิตย์ ดังนี้แหละ เจ้าจงสถาปนาอาโรนและบรรดาบุตรชายของเขาไว้
พี่น้องครับเราจะสังเกตในตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่มีข้อคิดบางอย่างนะครับในข้อ 4 บอกว่าจงนำอาโรนและบรรดาบุตรของเขาไปยังประตูเต็นท์นัดพบและจงชำระตัวเขาทั้งหลายด้วยน้ำและในข้อ 9 ก็บอกว่าจงคาดเอวอาโรนและบรรดาบุตรของเขาด้วยสายรัดเอว ก็อธิบายไว้บอกว่าจงแต่งตั้งให้เป็นปุโรหิต ผมอยากจะนำพี่น้องมาสังเกตตรงนี้ด้วยกันครับก็คือว่ามีการ พูดชื่ออาโรนแล้วก็บรรดาบุตรด้วย ไม่ใช่ว่าอาโรนคนเดียวนะฮะพระเจ้าทรงแต่งตั้งผู้รับใช้พระเจ้าเป็นทีมงานนะครับพระองค์ทรงโปรดแต่งตั้งและให้ถวายตัวเป็นทีมปุโรหิตนะฮะคืออาโรนแล้วก็ลูกบรรดาบุตรของอาโรนด้วยนะครับในอันนี้ก็อธิบายไว้พูดถึงชื่อในบทที่ 28 ข้อ 1 นะฮะ ก็ให้ชื่อบอกว่าทั้งอาโรนกับบรรดาบุตรของอาโรนได้แก่นาดับอาบีฮูเอเลเอซา อาทิมานะฮะก็สังเกตได้ว่าเป็นทีมงานนะครับสองคนแรกก็ปฏิบัติงานผิดพลาดต้องถูกประหารไป ยังไงก็ตามก็พระเจ้าก็ทรงเรียกให้พงศ์พันธุ์อาโรนแล้วก็บุตรเนี่ยยังทำงานต่อไปเรียนรู้จากความผิดพลาดเรียนรู้จากสิ่งที่เสียหายไปอย่างเช่นกัน พี่น้องครับการเป็นทำงานของรับใช้ งานรับใช้พระเจ้าก็เช่นเดียวกันครับงานรับใช้พระเจ้าเนี่ยพระเจ้าทรงเรียกบางคนก็จริงให้เป็นผู้นำให้เป็นหัวหน้าแต่ว่าการเป็นหัวหน้าเนี่ยไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกครับพระเจ้าทรงเรียกให้เราเป็นทีมงานปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกันในทีมของเรานะฮะใน ตอนนี้เนี่ยอธิบายไว้ ตอนนั้นพระเยซูทรงแต่งตั้งสาวกของพระองค์ในลูกา10ข้อ1เนี่ยบอกว่าพระเยซูทรงแต่งตั้ง อีก72คนและทรงใช้พวกเขาออกไปเป็นคู่ๆ เราเห็นว่างานรับใช้พระเจ้าเนี่ยแม้พระเยซูทรงโปรดเรียกสาวก12คนเนี่ยแต่เวลาที่พระองค์กำลังฝึกให้เขารับใช้พระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงฝึกเขาเป็นทีมฝึกเขาเป็นคู่ๆการทรงเรียกของพระเจ้าแม้เป็นคนๆก็ตามแต่สุดท้ายพระองค์ก็สร้างเราเรียกให้เรามาอยู่ในชุมชนแล้วก็ให้เรารับใช้พระเจ้าด้วยการเป็นทีมงานเหมือนกันนะครับงานรับใช้พระเจ้าเนี่ยเราทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับงานรับใช้พระเจ้าเยอะมากนะเราจะเห็นว่าเรามีงานอะไรหลายอย่างด้วยกันพี่น้องลองมโนภาพก็ได้เวลาที่เราไปคริสตจักรนะฮะเราจะเห็นงานอยู่อย่างมากมายนะเราเห็นว่าโอเคศิษยาภิบาลก็เทศนาแต่ว่าเราเห็นทีมนมัสการทั้งทีมเลยใช่ไหมครับแล้วเราก็เห็นทีมรับใช้พระเจ้าหลากหลายทีม เมื่อเราเข้าไปนั่งเราจะพบว่ามีการจัดการหลายอย่างที่อยู่ข้างหลังมากมายมหาศาลทั้งหมดเนี่ยเป็นการทรงเรียกของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเรียกให้เป็นทีมงานนะฮะพี่น้องรู้ไหมว่าสุดท้ายเนี่ยหัวหน้าทีมที่เข้าใจเนี่ยก็จะฝึกฝนสมาชิกใช่ไหมครับแล้วก็ในตอนหนึ่งในยอห์น15ข้อ15เนี่ย พระเยซูบอกว่าเราจะไม่เรียกพวกท่านเป็นบ่าวอีกเพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไรแต่เราจะเรียกท่านเป็นว่าเป็นมิตรสหายเพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาเราจะสำแดงแก่พวกท่านแล้ว แปลกดีนะครับพระเจ้าทรงเรียกให้สาวกเป็น บ่าวตอนแรกนะฮะเป็นคู่ๆนะฮะแต่ว่าในตอนนี้พระองค์ว่าเราจะไม่เรียกว่าเป็นบ่าวต่อไปตอนท้ายของพระองค์เนี่ยเมื่อพระองค์ฝึกสำเร็จแล้วเนี่ยฝึกฝนสาวกแล้วเนี่ยพระองค์ทรงเรียกเขาว่าเป็น มิตรสหายเลยด้วยกันนะครับเวลาที่พี่น้องรับใช้พระเจ้าเนี่ยเราต้องตั้งใจครับ ทำอย่างดีที่สุดและหัวหน้าทีมเองก็อาจจะต้องมองอย่างเข้าใจด้วยว่าเราจะต้องฝึก ทีมงานของเราอย่างเต็มที่และในที่สุดเนี่ย เราก็ต้องฝึกให้เขาไปเป็นเหมือนกับเป็นสหายเราเป็นเพื่อนผู้รับใช้ของเราเมื่ออย่าง อาโรนกับบรรดาบุตรเนี่ยแรกๆก็ให้บรรดาบุตรทั้งหลายเนี่ยเป็นทีมงานของอาโรนที่เป็นปุโรหิตแต่ถึงจุดหนึ่งครับปุโรหิตก็ส่งมอบให้กับอีกคนหนึ่งไปเอเลียซาแล้วก็พงศ์พันธุ์ของอาโรนไปเรื่อยๆนะครับงั้นเนี่ยเวลาที่เรารับใช้พระเจ้าเนี่ยเราต้องเชื่อว่างานรับใช้พระเจ้าอย่าทำ อะไรต่างๆอยู่คนเดียวตลอดเวลาตลอดกาลนะฮะเราเองก็ต้องสร้างทีมด้วยนะฮะเราต้องร่วมมือร่วมใจกันในการสร้างทีมและเช่นเดียวกันครับถ้าเราเป็นทีมงาน ในคริสตจักรเนี่ยเราต้องเชื่อว่าพระเจ้าใช้เราได้เหมือนกันนะเราต้องขอพระเจ้าช่วยเราว่าอะไรเป็นของประทานที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของเราพี่น้องมีสิ่งที่ดีมากมายแน่นอนพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านเข้ามาในชุมชนของพระเจ้าเราทุกคนมีคุณค่าเราทุกคนมีสิ่งที่เราสามารถที่จะมอบถวายรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรของเราได้ลองดูสิครับลองคุยกับศิษยาบาลของท่านคุยกับหัวหน้าของท่านพี่เลี้ยงของท่านแล้วก็ปรึกษากันดูว่ามีอะไรไหมที่เราสามารถทำได้บ้างมีอะไรที่เราจะมีส่วนในการรับใช้พระเจ้าได้บ้างผมเชื่อว่าท่านจะมีอะไรหลายอย่างเลยครับที่ท่านจะเป็นพระพรได้กับพระวรกายของพระองค์คือคริสตจักรของพระเจ้าได้อย่างแน่นอนนะครับขอให้พระธรรมตอนนี้เตือนใจเราและย้ำในชีวิตของเราว่าเรานั้นมีคุณค่าและเราทั้งหลายสามารถที่จะมีส่วนรับใช้พระเจ้าได้เหมือนดังอดีตที่พระเจ้าเรียกอาโรนและพงศ์พันธุ์ของอาโรนเรียกทุกๆบรรดาบุตรของเขาเช่นเดียวกันครับพระเจ้าทรงเรียกศิษยาบาลก็จริงทรงเรียกพี่เลี้ยงเราก็จริงแต่พระเจ้าก็เรียกทั้งคริสตจักรและเรียกเราด้วยนะครับขอให้เราได้มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าให้เรามีส่วนในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระธรรมของพระองค์มาถึงเราที่เราจะมีชีวิตที่มีส่วนในการ รับใช้พระองค์ปฏิบัติพระองค์ในพระวิหารของพระเจ้าคือในคริสตจักรของพระเจ้าขอสบถนำเราทั้งหลายด้วยเถิดข้าแต่พระเจ้าที่พระเจ้าจะทรงโปรดเปิดเผยให้กับเราให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงโปรดนำเราในทิศทางไหนขอให้เราตระหนักว่าเรานั้นมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเรามีความเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้เราได้และเราทั้งหลายอยากจะเป็นคนที่พระองค์ทรงโปรดใช้เราอย่างมากมายในบทบาทของเราในของประทานของเราทักษะของเราตะลันของเราพระองค์เจ้านำเราด้วยเถิดข้าแต่พระเจ้าที่เราจะเป็นคนที่มีความตั้งใจอาสาตัวปรึกษาด้วยกันกับคริสตจักรเพื่อจะนำสิ่งที่ดีๆของเรานั้นมีส่วนในการรับใช้พระเจ้าด้วยกันขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้เราสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเชิญชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับในช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook ของ CGN TV ไทยครับหากพี่น้องได้รับประโยชน์สิ่งใดพี่น้องสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ของท่านไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ